จะแตกอีกนะคะน้องจะพาพี่ๆแตกกันเลยนะคะ3ตัวไปเลยนะ ใครอยากชมแนวทางน้องนะใครอยากชมแนวทางนะน้องบอกได้เลยนะคะแนวทางน้องน้องให้ฟรีๆนะน้องให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะน้องให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะน้องอยากให้เนาะใครอยากรับแนวทางน้องนะคะพิมพ์ขึ้นมาได้เลยนะคะพิมพ์9ขึ้นมานะเดี๋ยวน้องพาเข้าไปรับแนวทางน้องนะคะย้ำนะคะน้องพาเข้าบ้าน VIP ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยนะคะ น้องให้ไปฟรีๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะ ใครอยากรับแนวทางใครอยากชมแนวทางน้องนะคะพิมพ์9ขึ้นมานะพิมพ์9ขึ้นมากันทุกท่านนะคะเมื่อวานนี้ก็พาแตกนะคะเมื่อวานนี้พาแตกน้อยพิเศษนะเมื่อวานนี้น้องพาแตกน้อยพิเศษนะคะ ส่วนรัฐบาลไทยนะใครอยากรับรัฐบาลไทยนะคะน้องวางไว้ให้แล้วเมื่อวานนะเข้าไปขอกันได้เลยค่ะเข้าไปขอในห้องได้เลยนะคะใครอยากรับใครอยากชมแนวทางน้องนะคะพิมพ์9ขึ้นมานะพิมพ์9ขึ้นมากันทุกท่านนะคะคุณพี่คะน้องบอกนะคะห้องน้องน้องให้ฟรีๆนะเข้าไปรับไปชมได้เลยฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใครอยากรับแนวทางน้องนะคะเดี๋ยวน้องพาเข้าไปเลยนะคะตอนนี้นะเดี๋ยวน้องพาเข้าไปรับแนวทางน้องได้เลยฟรีๆนะคะย้ำนะฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะคะคุณพี่ขาคุณพี่จะเห็นหัวมุมซ้ายมือ โทษทีนะคะเดี๋ยวน้องพาเข้านะคุณพี่จะเห็นหัวมุมซ้ายมือตรงนี้นะคะจะเห็น ID น้องนะคะ G99I คุณพี่เปิดเข้าไปนะคะคุณพี่จะเห็นรูปวงกลมตรงนี้นะคะเห็นรูปวงกลมตรงนี้น้องนะคะคุณพี่กดคลิกเข้าไปนะคุณพี่จะเห็นลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้นะคะคุณพี่ขาคุณพี่จะเห็นลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้นะคุณพี่เปิดเข้าไปเลยนะคะเปิดไลน์เพิ่มเพื่อนไปนะคะเปิดไลน์เพิ่มเพื่อนไปนะเปิดไลน์เพิ่มเพื่อนไปพิมพ์99เข้าไปหาแอดมินนะคะพิมพ์99ไปหาแอดมินเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มนะกดไลน์เพิ่มเพื่อนไปพิมพ์99เข้าไปหาแอดมินเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มนะคะคุณพี่ส่วนเมื่อวานนะเมื่อวานนี้แนวทางน้องนะคะส่วนรัฐบาลไทยน้องลงไว้ให้แล้วนะคะส่วน ลาวพัฒนาครั้งที่แล้วนะน้องให้ไปเต็มๆนะ วันนี้น้องจะพาปังอีกนะคะเดี๋ยววันนี้น้องจะพาปังนะน้องจะพาปังรวยๆกันทุกท่านเลยนะคะใครอยากรับแนวทางน้องตอนนี้นะใครอยากรับแนวทางน้องตอนนี้นะคะกดเปิดไลน์เพิ่มเพื่อนพิมพ์99ไปหาแอดมินนะคะถ้าไม่พิมพ์อะไรไปหาแอดมินแอดมินจะไม่เห็นพี่ๆนะคะคุณพี่ทักไปหาแอดมินเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มนะคะรอรับแนวทางน้องได้เลยฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะน้องย้ำนะไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะคะไม่มีค่าสมัครใดๆเลยค่ะแค่เปิดไลน์เพิ่มเพื่อนไปรอชมแนวทางน้องอย่างเดียวเลยค่ะคุณพี่ขาวันนี้เลขสวยนะคะ7337นะวันนี้นะน้องย้ำนะคะวันนี้นะ เลขทูบที่ได้น้องจะไปวางไว้เป็นแนวทางในห้องเท่านั้นนะคะน้องจะไปวางไว้ให้ในห้องเท่านั้นนะคะใครอยากชมแนวทางน้องนะพิมพ์99ขึ้นมาพิมพ์99เข้าไปในไลน์ได้เลยนะคะ เปิดไลน์เพิ่มเพื่อนไปนะเปิดไลน์เพิ่มเพื่อนไปน้องให้ฟรีๆนะน้องให้ฟรีๆแนวทางน้องนะน้องย้ำน้องฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆนะคะน้องอยากแบ่งปันนะน้องอยากแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ แนวทางวันนี้นะน้องมั่นใจนะคะแนวทางวันนี้น้องมั่นใจนะเลขที่ได้ในวันนี้น้องก็มั่นใจนะคะส่วนรัฐบาลไทยน้องย้ำนะรัฐบาลไทยน้องลงไว้ให้แล้วนะคะใครอยากรับแนวทางรัฐบาลไทยบอกได้เลยนะคะบอกแอดมินเขาได้เลยนะคะขอรัฐบาลไทยน้องตานะคะเดี๋ยวแอดมินเขาจะส่งให้นะคะ ใครอยากเดี๋ยวน้องพาเข้ากลุ่มอีกทีนึงนะคะคุณพี่ขาเดี๋ยวน้องพาเข้าไปรอรับแนวทางได้เลยนะคะคุณพี่จะเห็นหัวมุมซ้ายมือบนมือถือของน้องนะจะเห็น G99i นะคะโทษทีกล้องน้องมันจะลางหน่อยนะคุณพี่จะเห็นรูปวงกลมตรงนี้นะคะคุณพี่กดคลิกเข้าไปนะคะคุณพี่จะเห็นลิงก์ภาษาอังกฤษตรงนี้นะลิงก์ภาษาอังกฤษนะคะคุณพี่เปิดไปเลยนะคะเปิดไปเลยนะเปิดไปปุ๊บนะคะคุณพี่จะเปิดไลน์เพิ่มเพื่อนไปเลยนะคะ เปิดไลน์เพิ่มเพื่อนไปพิมพ์ไปหาแอดมินนะพิมพ์ไปหาแอดมินพิมพ์99นะคะพิมพ์ไปหาแอดมินพิมพ์99นะคะเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มนะเดี๋ยวแอดมินดึงเข้ากลุ่มรอรับแนวทางน้องได้เลยนะคะอันนี้ใบรีวิวนะอันนี้ใบรีวิวนะอันนี้ใบรีวิวน้องนะคะน้องพาปังนะน้องพาปังนะคะเดี๋ยววันนี้น้องจะพาปัง3ตัว2ตัวตรงๆไปเลยนะคะใครยังไม่เข้ารีบเข้านะคะใครยังไม่เข้ารีบเข้าเนาะวันนี้นะน้องพารับแนวทางน้องได้เลยฟรีๆนะคะ เลขทูปที่ได้นะคะน้องย้ำนะน้องจะไปวางไว้ให้ในกลุ่มนะคะคุณพี่เลขทูปที่ได้ในวันนี้นะน้องจะไปจับเลขแล้วไปวางไว้ให้ในกลุ่มนะคะวันนี้น้องให้นอยค่ะคุณพี่นอยเย็นนี้นะคะ3นอยนะ3นอยนะคะน้องจะไปวางไว้ให้ในกลุ่มนะคะคุณพี่ค่ะรอรับแนวทางน้องได้เลยฟรีๆนะคะย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะเลขที่ได้น้องจะไปจับวางไว้ให้คุณพี่นะคะน้องจะพาปังพาแตกกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะ นอยเย็นนี้นะคะคุณพี่ขา3นอยนะ3นอยเย็นนี้นะคะเลขทูปที่ได้นะคะน้องจะไปจับวางไว้ให้อีกทีหนึ่งในกลุ่มนะคะคุณพี่ขาใครยังไม่เข้ารีบเข้านะคะใครยังไม่เข้ารีบเข้านะน้อง
จิตตังกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้าเอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ่ย ระหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง